จุกะสวัสดีคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวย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 สวัสดีทักทายนะวันนี้ นะผมจะมาเล่านะในเรื่องความที่ ผมฝันนะ ผมฝันว่าอะไร นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าความฝันนี้ สามารถที่จะมาตีเป็นตัวเลขได้ไหม ผมมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านตีให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเลยอยากจะมาบอกคุณผู้ชมนะ ซึ่งตัวเลขนะฮะที่อาจารย์บอกให้มานะฮะก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะฮะประมาณนี้นะแต่เน้นๆหลักๆแน่นอนนะฮะ มีเลขหนึ่งที่น่า น่าดูน่าลองน่า สัมผัสมากที่สุดนะผมดูแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบ นะเพราะฉะนั้นเองนะวันนี้อยากจะให้พวกเราผมตามหานะฮะ ตามหาอาจารย์ที่จะทำนายฝันให้ผมตั้งนานนะฮะเพิ่งมาเจอวันนี้ตีความฝันมาให้ผมเป็นเลขเด็ดนะผมเลยจึงเอามาฝากคุณผู้ชม นะในแฟนช่องของผมนะฮะ ครับซึ่งในตัวเลขนะในตัวเลขก็ ใกล้เคียงสำหรับหลายๆคนที่กำลัง หา ซื้อหาดูในช่วงนี้นะ หลายๆท่านหลายๆคนก็ เห็นทราบว่า อะไรนะเขาบอกว่ามีการองค์การอั้นประมาณนี้นะผมเองก็ไม่รู้นะเขาอั้นอะไรนะ แต่ เลขที่ ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งกูรูท่านหนึ่งที่ท่านได้ทำนายความฝันให้ผมนะ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า คุณผู้ชม นะแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยจะชื่นชอบแน่นอน อย่าลืมนะฮะเมื่อท่านดูแล้วนะขอความกรุณาท่านได้กดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยนะฮะหนึ่งกำลังใจหนึ่งกดแชร์หนึ่งกดไลค์นะเพื่อให้มหาเฮงรวยๆนะ ได้มีกำลังใจอยากจะนำตัวลงตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมอีกในต่อไป และ ใครนะที่ถูกเลขทำนายฝันตัวนี้อย่าลืม ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ท่านดู ในเลขความฝันที่อาจารย์ท่านบอกนะที่อาจารย์ท่านบอกว่ามีเลขอะไรบ้างนะมีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาให้ท่านดูนะเดี๋ยวจะมาให้ท่านดูท่านพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวได้เลย ผมฝันว่านะฝันว่า ได้ นะช้าง สองเชือกนะ ผมฝันว่าได้ช้างสองเชือกเนี่ย เนี่ยฮะความฝัน นะได้ช้างสองเชือกใคร จะทำนายความฝัน ได้ เหมือนกับพระอาจารย์ท่านนี้หรือไม่แต่ผมตามหามาหลายวันพระอาจารย์ท่านนี้เป็นผู้ รู้แล้วก็ ทำนายความฝันแม่นมากๆครับมาดูว่าท่านจะทำนาย ความฝันของผมที่ผมฝันเห็นว่าช้างสองเชือกมีเลขอะไรบ้าง เลขที่พระอาจารย์นะท่านให้มาท่านให้มาสามตัวก็คือ มี แปด ศูนย์เก้า นะฮะ แล้วยังมี เก้า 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 สอง นะ สองตัวท่านยังมาให้อีก นะ เก้าศูนย์ กับเก้าสอง นะเก้าศูนย์กับเก้าสอง ดูแล้ว ท่านให้เป็นหลักเก้าอย่างเดียวถ้าท่านดูแล้วเห็นไหมฮะ มองไปแล้วมีหลักเก้าอย่างเดียวมีหลักเก้าอย่างเดียว แต่สิ่งสำคัญที่สุด ท่านยังแนะนำเพิ่มเติมมาว่าระวังเลขตัวนี้ระวังเลขตัวนี้เลขตัวนี้คือเลขอะไร เลขตัวนี้แล้วคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่นะเชื่อหรือไม่ ว่าเลขตัวนี้ ไปตรงและโดนใจหลายๆคน นะหลายๆคนหลายๆท่าน นะผมเองก็ยังโดนใจเลยฮะว่าเลขตัวนี้ มันน่าจะใช่ นะมันน่าจะใช่ ดูนะฮะว่าเลขอะไรที่พระอาจารย์ท่านให้ระมัดระวังก็คือเลขตัวนี้ ระมัดระวัง นะไล่ลงมาเลยฮะ สามช่องนี้นะ สามตัวนี้พระอาจารย์ที่ทำนายฝันบอกว่าระวังที่สุด นะ ระวังที่สุดนะ ระวังที่สุด ซึ่งดูจากภาพรวมนะการทำนายฝัน นะ ท่านคิดอย่างไร นะท่านคิดอย่างไรว่ามีตัวเลขอะไรบ้างที่ท่านจะควรระวังท่านดู นะท่านดูให้ดีๆ นะใครเห็นแล้วนะอย่าลืม ถ้าใครโชคดีกับเลขชุดนี้ นะร่วมทำบุญด้วยกันนะ นะ อย่าลืมนะร่วมทำบุญด้วยกัน นะตามต่อกับเลขบ่ายสองด้วย อย่าลืมวัน ที่สิบหก เลขบ่ายสองใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ นะหรือโทรเข้ามาได้นะนี่คือตัวเลขที่ฝันตามหาคนทำนายฝันมา สี่วันเต็มๆนะเพิ่งได้มาเจอวันนี้เลยอยากจะฝากคุณผู้ชมนะว่า เอาไปเป็นแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจก็แล้วกันนะ เลขความฝันเกิดจากที่เราฝันว่า เราเห็น นะผมเองนะผมนะ ได้ฝันว่า ได้ช้างสองเชือกนะ ได้ช้างสองเชือก ผมก็ทำนายไม่เป็นหรอกความฝันนะฮะ ทำนายเป็นแต่ผมไม่แม่นผมเลยตามหาอาจารย์ที่จะมาทำนายฝันให้สุดท้ายก็มาได้เป็นลักษณะนี้ นะส่วนที่วงวงไว้นี้ท่านบอกว่า เป็นตัวที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะเป็นตัวที่ต้องระมัดระวังที่สุด เอาละคุณผู้ชมใครเห็นแล้วเห็นแล้วครับการเลข ทำนายฝันของพระอาจารย์ชื่อดังท่านไม่ให้เปิดเผยตัวตนของท่าน นะ นะท่านบอกว่า อาตมาขอทำนาย แบบนี้ นะแล้วก็ มีคนไป ให้แกทำนายเนี่ยอย่างนี้เลยฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมคุณผู้ชมนะ ตามที่ท่านได้เห็นไปแล้วใครเห็นแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมถ้า เลขความฝันของผมนะ เข้าล็อก หรือใครถูกนะก็อย่าลืม ร่วมทำบุญด้วยกันฮะ เนาะส่วนจะไปทำที่ไหนอะไรอย่างไรนะเดี๋ยวผมแจ้งอีกรอบหนึ่ง นะสำหรับวันนี้ เลขฝัน ที่ตามกันหามานานก็ได้ไปแล้วนะฮะ สรุปก็คือนี่คำว่าฝันได้ช้างสองเชือกก็จะเป็นเลขลักษณะนี้ ท่านตีเป็นตัวนี้นะเลขฝันตีเป็นอย่างนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเลข เขาเรียกว่าอะไร ระมัดระวังนะฮะโอเค ก็ให้คุณผู้ชม ได้ ลองเอาไปเป็น แนวทางนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์สำหรับวันนี้ร่ำลากันไปกับช่องมหาเฮงรวยๆติดตามตอนต่อไป ในเลขบ่ายสองวันที่สิบหก จุงกะสวัสดีครับ